วันนี้ผมจะพามาชมการแต่งแขนงทุเรียนของสวนผมเองนะครับ นี่ครับ แขนงคืออะไรก่อน แขนงก็คือนี่ กิ่งและใบที่มันขึ้นมาตามกิ่งหลักของทุเรียน กิ่งหลักก็คือเนี่ยครับ กิ่งที่ออกมาจากทรงพุ่ม แขนงขึ้นมาตามกิ่งหลัก ถามว่าทำไมถึงต้องแต่งออก สำหรับผมนะครับ ก็คือ 1. ลดการแย่งอาหาร เพราะว่าแขนงมันอยู่ในร่มมันสังเคราะห์แสงไม่ได้ไม่โดนแสงแดด แต่ใบหลักที่อยู่นอกทรงพุ่ม มันจะโดนแสงแดดและสังเคราะห์อาหารแล้วส่งมาเลี้ยงภายในลำต้นและกิ่ง ถ้ามีแขนงแขนงมันแย่งอาหาร แล้วก็ 2นะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่าย คือเราไม่ต้องมาพ่นยาที่ตัวแขนงนี้ 3 ก็คือ เพื่อความสวยงามทำให้กิ่งมันโล่งสวยเหมาะแก่การออกดอกนะครับ มันจะได้ไม่มีอะไรมาเกะกะเรา นะครับ ทีนี้ถามว่าแต่งยังไง แล้วแต่เลยครับ จะมี ใช้มือเด็ด ใช้กรรไกรใช้ตะขอหรือใช้อะไรก็ได้ครับ วิธีการเนี่ยครับ สมมติผมใช้ตะขอ ผมจะถนัดตะขอ เกี่ยวชึบ ชึบ เกี่ยวออกให้หมดครับ เกี่ยวออกให้หมด ให้กิ่งมันโล่งแบบนี้แหละครับ ไปถึงปลายกิ่ง ที่โดนแสงแดดเนี่ยประมาณเนี้ยครับ พอดูครับต้นที่แต่งเสร็จแล้ว กิ่งภายในลำต้น ที่ไม่โดนแสงแดดที่มีแขนงอยู่ผมเอาออกหมด มันก็จะโล่งสวยเลยครับดูครับ โล่งเลยครับ เหลือไว้แต่ใบข้างนอก เพราะใบข้างนอกโดนแสงแดดสังเคราะห์อาหารได้ สังเคราะห์อาหารส่งไปเลี้ยงลำต้น แต่แขนงไม่มีประโยชน์เพราะไม่โดนแสง เป็นเสือนอนกินเนี่ยครับ ต้นที่แต่งเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ แต่งละ นี่ครับให้ดูครับ แต่งเสร็จแล้วต้นและกิ่งข้างในก็จะโล่งสวยงามรอการออกดอก ของผมทำใบ2แล้วนะครับ เตรียมออกดอก ทีนี้ถามว่าแต่งเสร็จแล้วเอาใบไปไว้ไหน ใบกับกิ่งที่แต่งคือแขนงเนี่ยครับ เอาไปไว้ไหน กองไว้อย่างนี้แหละครับ ให้มันเป็นปุ๋ยของทุเรียน เดี๋ยวก็เอาพวกจุลินทรีย์เอาฮิวมิกอะไรมาฉีด ทับไปเลย มันก็จะเป็นปุ๋ย ไม่ต้องเก็บครับ เสียเวลา ขอบคุณครับ